สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูการปฏิบัติงานในหน่วยงานต่างๆ ในการแก้ไขปัญหาไฟป่า ถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาครับจะมีปริมาณฝนตกลงมา แต่หน่วยงานต่างๆ ก็ยังคงปฏิบัติงานอยู่ ซึ่งในวันนี้ครับเป็นวันที่ 13 เมษายน 2564 ติดตามรับชมครับ คุณผู้ชมครับเริ่มต้นกันที่สภาพอากาศในเขตพื้นที่ภาคเหนือ มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากจะเกิดขึ้นในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร สุโขทัย กำแพงเพชร และตาก อุณหภูมิในวันนี้ต่ำสุดอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35-39 องศาเซลเซียส ส่วนคุณภาพอากาศในวันนี้ครับพบว่า PM 2.5 อยู่ที่ 17-40 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร PM 10 อยู่ที่ 28-58 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วน AQI อยู่ที่ 17-87 คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าคุณภาพอากาศในเขตพื้นที่ภาคเหนือส่วนใหญ่อยู่ในระดับดีถึงดีมาก จะมีเพียง 2 จังหวัดเท่านั้นที่มีคุณภาพอากาศอยู่ในระดับปานกลาง คืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย และอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน เรามาดูในส่วนของจุดความร้อนในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือกันบ้างครับ ซึ่งในวันนี้ตรวจพบจุดความร้อนทั้งหมด 34 จุด อยู่ในป่าอนุรักษ์ 12 จุด ป่าสงวน 19 จุด พื้นที่เกษตร 2 จุด ชุมชนและอื่นๆ 1 จุด เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว พบว่าลดลงถึง 530 จุด โดยในวันนี้ครับพบมากที่สุดคือจังหวัดแม่ฮ่องสอน 28 จุด ส่วนการปฏิบัติงานในวันนี้กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า โดยรองหัวหน้าส่วนปฏิบัติการร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองระดับจังหวัด ระดับอำเภอ และรอยต่อระหว่างจังหวัด รวมถึงวางแผนการใช้อากาศยานในการลาดตระเวนและดับไฟป่าณศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนประชาสัมพันธ์นำสื่อรณรงค์การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน เผยแพร่ผ่านจอ LED ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ ในเขตพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่ เพื่อให้ประชาชนได้มีความเข้าใจ และร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหา เครื่องบินเชสนา 1X2 ของกองทัพบก ปฏิบัติการบินลาดตระเวนทางอากาศค้นหาจุดการเกิดไฟป่า เพื่อชี้พิกัดและเป้าหมายให้กับทีมภาคพื้นดินเข้าดับไฟ ในพื้นที่อำเภอสันกำแพง อำเภอสันทราย อำเภอแม่ออน อำเภอดอยสะเก็ด อำเภอแม่แตง อำเภอพร้าว อำเภอเชียงดาว อำเภอแม่ริม อำเภอสะเมิง และอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ผลจากการปฏิบัติงานพบจุดไฟไหม้ไฟป่าจำนวน 5 จุด เฮลิคอปเตอร์ KA-32 เครื่องที่ 1 ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เข้าประจำการเตรียมความพร้อมรับภารกิจในการควบคุมไฟป่าในเขตพื้นที่ภาคเหนือ ณ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าจังหวัดเชียงใหม่ มณฑลบกที่ 310 ร่วมกับหน่วยงานราชการและจิตอาสาในพื้นที่ ร่วมกันทำฝายชะลอน้ำเพื่อเป็นการรักษาป่าต้นน้ำและให้ประชาชนได้ใช้ทำการเกษตรในฤดูแล้ง อีกทั้งร่วมกันเดินลาดตระเวนในเขตอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า ซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่า และเป็นการป้องปรามการลักลอบเผาป่า ในพื้นที่บ้านผาพึ่งตำบลเชียงทองอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 จัดกำลังพลลาดตระเวนป้องกันไฟป่าในพื้นที่ณฐานสิงขอน 3 ตำบลผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน กรมทหารพรานที่ 35 จัดกำลังพลออกลาดตระเวนเพื่อป้องกันไฟป่าบริเวณรอบดอยพระบาท บ้านห้วยยาง ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง และการปฏิบัติงานอื่นๆมีดังนี้ครับ การประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันจำนวน 3 ครั้ง ได้แก่กอรมนจังหวัดพะเยา หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 การลาดตระเวนป้องปรามและป้องกันผู้ลักลอบเผาป่าจำนวน 7 ครั้ง ได้แก่กรมทหารพรานที่ 35 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 มณฑลบกที่ 33 38 และ 310 การสร้างฝายชะลอน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผืนดินจำนวน 1 ครั้ง ได้แก่มณฑลบกที่ 310